มันนอนที่บ้านเลยอ่ะ
เขาเคยได้บอกถึงคนก่อเหตุไหมว่ามีพฤติกรรมอะไร
ไม่ไม่คือเรายังไม่รู้สาเหตุว่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะอะไรแล้วคนทั้งหลายคนอ่ะแล้วทำไมต้องโดนน้องชายเราคนเดียวด้วยอ่ะ
เคยเห็นเคยเห็นหน้าคนยิงมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยเพราะเราทำงานคนละที่
อ๋อ คนนี้เคยเคยเห็นบ้างไหมฮะ
วันนี้เหรอ
แม่มาได้ไงเนี่ย
ไม่เคย
ไม่เคยเลยใช่ไหม แล้วเขาเคยมีปัญหาขัดแย้งหรือว่าอะไรกับใครไหม
ไม่ไม่ไม่น้องชายทำงาน
พี่ช่องสามผมส่งมาให้พี่นะ
ดีมาก
อ่า ครับ
ครับผม
เก้าโมง
น้องน้องชายทำงานดีมาก
คือพี่สาว
จะเกษียณปีนะสองอีกสองปีก็จะเกษียณแล้วแหละ
อืม อืม ก็ยังงงกันอยู่ว่ามันเกิดได้ยังไง
เราก็งงว่าเพราะเมื่อคืนนะน้องชายนอนที่บ้านแล้วเมื่อเช้าก็คือมาตามปกติ
อ่า
แล้วมารู้ข่าวอีกทีก็คือช่วงสาย น้องสาวโทรมาบอกว่า
น้องชาย
ตะกุ้งโดนยิงเสียชีวิต
น้องชายชื่อจริงชื่ออะไร
จ่าสิบเอกนพรัตน์อินทสุนทร
ครับ
เขาเคยมาเล่าอะไรให้ฟังไหมครับว่าแบบมีใครมีปัญหาอะไรไหมเลย
ไม่ก็ไม่เคยนะไม่เคย
อืม
คนยิงเรารู้จักไหมพี่เมื่อกี้
โอ้ตายแล้วอ่ะ แล้วทำไมต้องโดนตะกุ้งด้วยอ่ะคนอื่นทำไมไม่โดน
เพื่อนกันผม เป็นเพื่อนกัน
แล้วใครที่ที่ที่เป็นผู้ก่อเหตุพี่รู้ไหม
ไม่รู้ไม่รู้ผมก็เพิ่งมาเจอนี่แหละ
เหรอ
เมื่อกี้เมื่อกี้คุณป้าเห็นทันเห็นไหม
ปกติในค่ายนี้มีคนเอาปืนเข้ามาบ่อยไหมครับ
ค่ายนี้คือเราไม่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 เคยทำงานที่นี่นะแต่เราทำงานที่กรมสรรพาวุธแต่เราก็เสียแล้วแต่ว่าณตรงนี้ภายในตรงนี้คือเราไม่รู้ไม่รู้สาเหตุว่า
อ่า
สาเหตุที่เขาพกปืนเข้าไปแล้วก็เขามีอาการเป็นยังไง แล้วทำไมเขาถึงได้กราดยิงอะไรขนาดนี้อ่ะ อาม
ชื่อจ่าสิบเอกอะไรนะฮะ
นพรัตน์อินทสุนทร